ຫຍັງ?
ນ້ອງສາວຕຳເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ກິນ.
ເລກອອກເພິ່ງ ກໍເລີຍໄມ່ຖື ເອທູບອກ ຊຸດນີ້ບໍ່ແມ່ນ 8,000.
ນ້ອງສາວຕຳເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ກິນ. ຄືອີກ ກັບຫຼານນ້ອຍ ສະບາຍດີກ້ອງແດ່ແມ່.
ສະບາຍດີ.
ກັບອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນ.
ເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ຫອຍ. ສະບາຍດີອີກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ກັບຄອບຄົວເຮົາຄືເກົ່າ ກັບຫຼານນ້ອຍ ກັບອ້າຍ ກັບນ້ອງສາວ.
ມັນທັນໄດ້ຄົບຄອບຄົວ.
ແນ່ ບໍ່ທັນໄດ້ຄົບຄອບຄົວ. ຍັງບັກລີເນາະຜູ້ໜຶ່ງ ໃຊ່ແລ້ວ ບິນລີເດ້ ບິນລີມືດອີ່ຫຼີ ບິນລີ ບໍ່ເຫັນບິນລີ. ກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອບເດິກ.
ນ້ຳບຸນມາກິນ ມາກິນແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ.
ແຊບນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໃຊ້ບ່ວງເດ້.
ເບິ່ງເຂົ້າໄປ
ເອົາໄວ້ດິ.
ນີ້ກໍຄືພໍ່ຂອງເຮົາເອງເນາະ ເຖົ້າແລ້ວ. ມີແຕ່ບ່ວງບໍ່? ບໍ່ມີໄມ້ຖູບໍ່?
ກົດຊື່ໆ ຕາມແຜນເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດນີ້?
ກິນຫຼາຍເດີເຈົ້ານະ ຂີ້ແຕກໄດ໋.
ຂີ້ມັນບໍ່ແຕກດອກ.
ບັກລີແຮງທັບວິດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອາກາດຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກວ້າງບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ
ຍັງລະວັງຢູ່ ຢ້ານມັນຕົກແຕກພໍດີລະ ວ້າ ຈັ່ງໃດອີກ
ວ່າ
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບມື້ໜຶ່ງເນາະ.
ຊິບໍ່ກ້າອອກຈາກຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ລົງ ມື້ອື່ນເຮົາລົງ.
ລົງຄລິບ
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບສ່ຽວ ແລ້ວເຮົາເລີຍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ເຮັດຄລິບປານໃດ.
ສ່ຽວອອກກ່ອນ.
ມາບ້ານປະມານວັນທີ 1 ທີ 2 ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໄດ້ຂຶ້ນເມືອ.
ກິນບໍ່?
ໂອ້ ດູຊິກິນໄດ້ເດີ
ບໍ່ມີທີ່ແຕກ.
ຂີ້ໄຂ່ລອງບໍ່.
ແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປເຊັກອິນຢູ່ຫ້າງ. ແຊບບໍ່ແມ່?
ร้านน้อยเตรียมป.1 บ่
ป.2
ฮะ
สอง
อืม
สอง
ป.2 บ่ มีผู้บ่าวแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วบ่ผู้บ่าว
มันมีแล้ว มันมีแล้วของป.4
ดิ้งนะมี
เฮ้
คือยังไง
บาทเนาะ
มีน้ำตาจุ
ว่าอีได้
เอาไหม
บัก
เบิ้งดิวินเลกกูโน่
โตเด่น
โอ้ยล่ะ
แบบ
เพิ่ง
เอาเพิ่ง
อืม
เพิ่งเลย
คือเรียกก็ว่าถือ
เอาได้
อีดาบอกกับฟู
ออกแต่
ปีละ13กับ93
ออกเสียวคำเผิงเรื่อยๆเนาะ ออกแต่โตเก่า
เราบอกเลย
จะได้ว่าที่ฟรีบ่จะว่าจะว่า โอ้กินแล้วยังอัดไว้อยู่
เดี๋ยวบังกล้องนะ
โอ้ผมบ่บังบ่วิ่งผมบ่จักคือกันว่าจะว่ามีทูบ่ว่ามีทูทีไหม
มันบวก
เราตลกตลกนี่ที่แหละ
นะ
จะกินอีกเลย
นี่คือนาบาวของเฮาเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนครัวให้
พี่เนาะ
เฮ็ดฟรีบ่ได้จ้างบ่ได้หยังดอกนะบ่าวเฮาสำบายคือหยังนี่
หากินแบบง่าย
หากินแบบง่าย
เบิกเกี่ยงก็ปิด
หลังจากทุบหน้าบ้านออกแล้วก็ไปเฮ็ดทางหลังเฮือนเนาะพี่น้อง
เบิร์ด
บ่ได้เนาะ
ตำกระปุ้น
เมื่อหรอก รถก่อนกิน
แล้วเบิร์ดมากินเว้ย
เยี่ยมมาเลยบ่ปิ่งเยี่ยม
กินบ่
เยี่ยม
บ่ยังนะ
มันเติมมันก็ให้มัน จะเติม10,000 5,000
มันจะถอดไข่ด้วยล้างไฟถอดไข่ด้วย
มันวิ่งเอ้าเขาเดียว
เลี้ยงกันวะ
นี่แม่
เพื่อนผู้ที่หนึ่ง
เกิดผู้ที่หนึ่ง
เอา นอนลงมา
เอ้าคนแมวก็ยาวบ่เนี่ย
บ่เฮ็ด
โอ้ยนอนเสือกละ
มันกำลังมามันยาน
กินอยู่งามง่า
เขาก็ลงมาเถียงซองก็ว่าดีสิเนี่ยอีจัง
ไก่จอดกินรถ ให้จอด
กินแพชิมอแพชิมอ
จะได้พ่อเจ้าก็มีพ่อเพชรมอนี่
จะสิกินบ่จะหามค่ายได้
ไว้แท้กูยังมีเบิด
ห้องแป๊บแป๊บแป๊บปีเลย
พ่ออีทางบอกเขาแบบยังมากมีเบิดเขาบอกบักแตกบักมูก็มีเบิดพ่อเพิ่น ยังก็มีเบิดของพ่อเพิ่น
วัดเกลือไปได้นะ
เกือบมุ้ยใส่นะเกือบมาเสด็จหามาให้
เฮ้ย นางมาเบิ่ง
อัดประตูบ้านหน้าบ้านไป
อัดไปดิ
นี่ตัว
ไอ้
นี่คือร้านหน่อยของเขาเองนี่ฮะลูกแม่พ่อแม่ทีมแล้วเนี่ยลูกพ่อแม่ทีมแล้วแม่นบ่ แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นไผแม่จะซื้อจะได้แม่จ้ะ แม่ยังซื้อแม่จ้ะแม่แท้
แม่น้อย
แม่นบ่อยากบ่นี่อยากบ่บ่อยากเลยไป
โอ้ย
เอาขึ้นมาเลยเป็นได้บังไหว บังไหวมาเขาเลย รถไฟฟ้า ของสิโม
นี่มันไปที่หมด
ได้บ่แม่ แต่อยู่เนาะ
เจ็บ นี่ชุดเปล่าไปเป็นที่มอง
ไปเป็นซิหมออีกแล้ว
ไปเป็นชิหมอทำบ่เห็นดอกเป็นเทื่อ
โอ้กระปุกเลือดซะ4 นาที
เพชรได้เนี่ย
มึงจะจักบ่เนี่ย
ฮะ
มึงจะจักบ่
เบิ่งเหล็กคีน เบิ่งมันเป็นเหล็กศูนย์สองตัวแล้วก็เหล็กสี่ทั้งหลาย
ไปเลยเสียหน้ามากินเลย
เอาบ่แม่
สบเจ้าเองแหละ
ไปเอามักหมูก่อนนะพี่น้อง ร้านหน่อย มักหมูไปร้านมักหมูป่าเนาะ ป้าเพิ่นขายมักหมู นี่ฮอดแล้วมักหมูหน่วยได้แหละเจ้าเป็นแม่ค้าจะขายหน่วยได้เอาหน่วยแซ่บๆได้เอาใจเหลืองบ่
เอาหน่วยนี้เอาหน่วยนี้นะ
เลือกคักๆได้
บอตัวนี้
บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณอัน9 โมงพี่น้อง9 โมง9 โมงครึ่ง เฮาสิเอามักหมูไปกินเนาะพี่น้อง
อย่าไป
ตัวนี้มักหมูแม่เฮาซื้อมาขายให้เด็กน้อยนักเรียนอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้อง เจ้าเลือกว่าจะเอาหน่วยใดนี่เจ้าสิเอาหน่วยใดนี่มักหมูนี่
อันนี้
เอาตัวใด
เอาว่าตัวนี้แตกว่านี่
ตัวใดสิแซ่บกล้าว่ามันสิแซ่บ
ขอเบิ่ง
โอ้
ใกล้นี่แค่นี้
ตัวใดกล้าว่ามันสิแซ่บ
ใกล้นี่แค่นี้
ตัวใดแซ่บ
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ว่าแซ่บไปถือไปครับตัวนี้แซ่บ
ตัวนี้
เสือร้านหน่อยแล้ว
เอาตัวนี้มันบอกเด็กยังถือ
มันบอกเลขก็ยังถือ
เอาตัวนี้มันบ่สุกอีเตะขนมตัวนี้นะอ่ะ
เอาตัวใดเอาตัวใดเอาอันหนึ่งที่เหลือเอาเดียวที่
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอา
ว่าเอาตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้
เอาให้น้องถือเอาให้น้องถือตัวน่ะอันที่เอาตัวน่ะ
อ้าว
เอาหน่อย
เห็น
นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะร้านหน่อยเรื่องมังมูให้เฮานี่เอาหน่วยนี่บ่
หน่วยดิ้ง
อีลิงมาเรียก <laughs> เดี๋ยวเอาหน่วยนี่บ่แซ่บบ่ หน่วยนี่บ่แซ่บหน่วยนี่บ่สุก
มันบ่สุกอีเตะข่อยเลย
เอาหน่วยใดเอาหน่วยใดเลือกเบิ่งฮะ
มันบ่สุกอีเตะข่อย
ตัวนี้บ่มันบ่สุก ใจเหลืองบ่
สุกลุกมันบ่สุกอีเตะ
ใจสีเหลืองบ่มันบ่สุกก็เตะจะได้เด้อ
เออตัวนี้ตัวนี้
โอ้มันมักตัวนี้โอ้ย
เอ้ยบัง
ไปไปไปเอาพากันไปปาดหมูกินเนาะพี่น้อง เอามารับหมูแม่เลย
ปาดกันหัวใจไว้
แบบได้ไปกับหัวใจเขาปาดได้ไหน
แบบนี้ปาดปาดปาดพ่วงเอาก่อน
ปาดว่านี่บ่
เออ
บ่เอากระตาดมาใส่บ่
อุ้ย
แบบได้กับหัวใจ
แบบนี้ จ้าบอกเลยนะเออจะปาดหัวออกก่อนจะปาดหัวออกก่อน
นี่บ่ โอ้ย ระวังระวังดังขาดเด้ อย่าเอาของมาใกล้เด้
ซุกซุก เย้
โอ้โห
เห็นบ่ ทานได้ละคืนแล้วสิเลเต้ละคืน
นี่บ่ 5 นาที แต่ว่าเขา
บ่ บาด ไอ้เขาสิปาดเอง
โอ้ย เจ้าสิปาดเป็น จะบอกข่อยก็ได้ อันนี้ไหนเถอะ
ได้ เอาปาดทางนี้หนึ่งหนึ่ง บริพาทางนั้นก่อน จะปาดแบบครึ่งแบบนี้เลย
นี่บ่
เออ
ครึ่งนี่บ่
เออ เกิดใจมันได้เป็น กินกับหัวใจ
กินกับหัวใจ
จังซี่ จังซี่ จังซี่
อันนี้บ่ เขาเฮ็ดบ่
แล้ว
อื้อหือ
เดี๋ยวจะพาครึ่งแนวนี้ พาครึ่ง พาครึ่ง
คักหลาย คักหลายนี่พี่น้อง หลานน้อยเลือกแซ่บโลดแด้ นี่ อ้าง อ้างกล้องแน่ อ้างแน่
บอกพ่อค่ะ ไม่ข้ามพ่อใคร
เออ
เย้
แม่มันนี่กาหัวใจ
ติ๊งติ๊ง
โอ้ เป็นกาหัวใจเซย แม่นความมันว่าเด้อ
ใช่
นี่เด้กาหัวใจ
โอ้ ค่อยเฮ็ดนั่น
เป็นกาหัวใจเซย
เบิ่งในติ๊กต็อก
เจ้าก็อยากได้กาหัวใจบ่
โอ้ กาหัวใจงาม อยู่ในกล่อง
งาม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 พี่น้อง
ไ
อเดียดีเด้อเด็กน้อยจุนี่ ว้าว
บ่ได้เอานมมาใส่
ในได้บัดนี้ พาจะได้บัดนี้
เป็นน้อง
ตัวได้กาหัวใจลืมเลย
แบบนี้ แบบนี้
นี่เนาะ
ครึ่ง เออ เออ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่
เป็น
บอกก็ไม่นะ เห็นอยู่เพิ่น
บ่เป็น
กาหัวใจ เฮ็ดได้บัด เฮ็ดได้แหละ
เอามากินกัน อันนี้มันสิเป็นบ่ <laughs> เบิ่งเอาผักนี่เบิ่งหา มันสิเป็นอะไร
บ่เป็นนะ
<laughs> กาหัวใจเจ้า เอาไปกินเด้อ กาหัวใจเจ้า งามหลาย งามหลาย กาหัวใจหลานน้อย เออ
กิน เบียร์
เอาบ่วง บ่วงเก่าบ่เสีย
นุ่ม
มาเด้อพี่น้อง กินหมากโมนำกันเด้อพี่น้อง
หมูกับหัวใจบ่ค่อยไอเดีย
หมูกับหัวใจ ฮะ กัดโลด กัดเลยโลด
ปีนี้กินหมากโมซะนะ ปีนี้
แต่กินบักโมกับหัวใจ
หน่วยเท่าไหร่ซื้อมาน่ะ
ตกใจไหมดิ
หน่วยละพันบ่นี่ หน่วยละพัน <laughs> หน่วย 1,000 กีบ ซื้อมาขายเนาะ คันซื้อมากินก็บ่ได้หน่วยละพัน
โอ้ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดแฮงหลายเด้อ เอาหน่อยหนึ่งเด้อ
ลองซื้อมาถึงตัวบ่เอาน้ำขึ้น
หมากโมใส่นม หมากโมใส่นม
จะเป็นว่าไต
โอ้
ยิงอาทิตย์ขาว
มันสิย่อยตินี่ เออ ต่อยเอา ต่อยเอา
ยิงอาทิตย์ขาวมาดู
นี่เอิ้นว่าหมากโมหวานเย็น อร่อยไหม อร่อย
บ่กินบ่
หัวใจ
ບໍ່ກິນບໍ່ນະ?
ເປັນເຊີຍ ບໍ່ຄ່ອຍເຮັດເປັນ.
ແລງມາກິນຫຍັງນຳໝູ່ ຈັກມາອີກນຳຫຍັງຈັກບໍ່.
ແຕ່ລາວບໍ່ກ້າກິນນະ ຂະໜາດຕະຫຼີອອກ ລາວກໍອອກນຳ.
ກິນມາແທ້ໆ ໄຂ່ຕຸ້ຍເດ້ ໄຂ່ຕຸ້ຍກິນໄດ້ນະ ໜ້າຈະເອົາໄປຖິ້ມ ຖິ້ມ.
ຮະ?
ເປັນມາບໍ່?
ເປັນລະ
ປິດ
ໃສ່ຫຼາຍແທ້.
ໝາກໝູນ້ອຍເນາະ.
ກະຫົວໃຈ.
ຊິຈ້ຳນົມໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກກິນອັນຕຳເຂົ້າປຸ້ນກັບໝາກໝູແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກກັນພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຜິດພາດປະການໃດກະ
ກໍໃສ່ໃຫ້ອັນນັ້ນກໍຄຳໄວນີ້ເດີ.
<laughs> ຊ່ອງຫຍັງເກາະ ບ່າວຫຍັງເກາະ?
ບ່າວຄຳໄວຄົນໂກ້.
<laughs> ບ່າວຄຳໄວຄົນໂກ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊ່ອງເຮົາກໍຜ່ານໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳ FC ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຄຳໄວນີ້ແຫຼະ. ຂອບໃຈແດ່ ໃຈແດ່.
ຂອບໃຈເດີ
ຂອບໃຈເດີ FC
ຂອບໃຈເດີ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຢູທູບເບີໜ້າໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນໃດຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຊ່ອງຢູທູບໃໝ່ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈປານໃດເນາະ ລະບົບມັນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ຕັດຕໍ່ຫຍັງກໍບໍ່ທັນໄດ້ເກັ່ງພີ່ນ້ອງ. ກໍຂໍຂອບໃຈໝູ່ຄູ່ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ຊິໄດ້ລາກັນພຽງເທົ່ານີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.